สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะเปิดไพ่ หรือว่าใช้ไพ่สำรับนี้เพื่อดูพลังงานของคุณกัน มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าคลิปนี้วันนี้ไพ่สำรับนี้ท่านจะสื่อถึง พลังงานในความเป็นคุณหรือท่านอยากให้คุณรู้อะไรเกี่ยวกับตัวคุณมา มาดูกัน มาดูไปพร้อมๆกัน ไพ่สำรับนี้จะสื่อหรือบอกอะไร สิ่งไหนพลังงานด้านใดเรื่องใดที่เกี่ยวกับคุณหรืออยากให้คุณรู้เรื่องใดขอให้สื่อสารผ่านหน้าไพ่ สำรับนี้ได้เลยนะคะ มาดูไปพร้อมๆกัน อืม ขอดูห้าใบก่อนนะคะ Four เอ่อ Nice Four Nice Five ไพ่ใบนี้ Five of Wands อืม ไพ่ใบนี้ The Tower ไพ่แรงเหมือนกันนะ ไพ่ใบที่ห้านะคะ คุณเป็นคนตรงอะ่ะ เป็นคนตรงมากอะ่ะ ตรงจนน่ากลัว บางครั้งก็ตรงจนไม่ ไว้หน้าใคร พลังงานนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยึดถือยึดหลักของความถูกเป็นหลักเลย ทุกอย่างก็คือจะต้องถูกต้องอะ ต่อให้มันจะขัดกับความถูกใจก็ต้องยอม เหมือนเหมือนกับว่าถ้าต้องกลืนเลือดของตัวเองในบางเรื่องนะคะ ก็ต้องยอม เพราะว่าคุณอยู่ในจุดที่คุณ คุณไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่ผิดได้อะ ยิ่งถ้าเป็นคนรอบข้างคุณทำผิดด้วยนะ ถ้าจะให้คุณช่วย ถ้าจะให้คุณเข้าข้าง ถ้าจะให้คุณเห็นดีเห็นงามด้วยไม่เลย ซึ่งการเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆอ่ะ มันทำให้คุณอ่ะค่อนข้างที่จะมี มี ความคิดเห็น หรือว่าค่อนข้างที่จะมีประเด็นกับคนรอบข้างเสมอเสมอตลอดชั่วชีวิตของคุณ พลังงานของคุณนะคะ ตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนที่สบายๆนะ ไม่ พิธีรีตองไม่อะไรใดๆมากมาย ถ้าคุณเป็นคนทำงานประจำ มียศมีตำแหน่ง พอหมดเวลางาน คุณก็จะถอดหัวโขนได้ อันนี้คือข้อดีนะคะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบความหวือหวา เป็นคนที่ไม่ยึดติดกับวัตถุภายนอก หรือว่าวัตถุนิยมสักเท่าไหร่ หมายถึงว่า มีอะไรก็ก็เอา เอาหรือว่าเลือกสิ่งที่จะต้องมีนั้นนะให้มันดูดูเข้ากับ เข้ากับชีวิตดีกว่า ไม่ไม่ถึงขั้นเป็นคนตามเทรนด์ แต่คุณเป็นคนมีสังคมนะ ฉะนั้นค่าใช้จ่ายหรือว่า รายจ่ายส่วนใหญ่ที่คุณมักจะต้องจ่ายออก มันมักจะมามาจากค่าใช้จ่ายที่เป็นค่าภาษีสังคม เพื่อนฝูง หน่วยงานอะไรพวกเนี้ย คุณมักจะหมดไปกับพวกนี้เยอะ พลังงานนะคะ แต่มันก็ทำให้คุณได้ connection มันก็ทำให้คุณได้พบ เห็นผู้คนมากหน้าหลายตาหลากหลายวงการ ซึ่งมันก็หมายถึง โอกาสในเรื่องของสายงานด้วยพลังงาน เป็นคนที่บางครั้งก็พูดตรงมากอะ ซึ่งความตรงของคุณเนี่ยมันเป็นดาบสองคมพลังงานของคุณนะคะ แต่ถ้า ไม่ใช่เรื่องงานนะ คุณจะค่อนข้างเป็นคนที่ เอ่อ คุณจะค่อนข้างเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเองอะค่ะ เก็บตัวเงียบๆ บางครั้งคุณก็ออกแนว ออก ออกแนวถึงขั้นว่าเป็นคน introvert เลยนะ ถ้าดูจากไพ่เนี่ย ชอบความสงบค่ะ ชอบความสงบ ชอบอะไรที่เรียบๆง่ายๆ สบายๆ ไม่ยึดติด ไม่ยึดมั่น แต่ดูจากไพ่แล้วคุณน่าจะเป็นคนมีหน้ามีตาในสังคม ในระดับหนึ่งเลย บางคนก็ระดับสูงพลังงานนะคะ เพราะว่าความรู้ความสามารถที่คุณมีอ่ะ มันเยอะ ซึ่งการที่คุณเป็นคนแบบนี้แหละ มันยิ่งทำให้คุณอ่ะถูกพูดถึง ถูกโฟกัส ถูก เขาเรียกว่าอะไรดี ถูกใส่ใจจากคนอื่นๆอ่ะ ซึ่งการที่คุณ คุณเหมือนคนที่มีดีอะค่ะ มีดีเยอะนะ แต่ไม่ค่อยที่จะโชว์ ไม่ค่อยที่จะอวด ไม่ค่อยที่จะให้โลกรู้สักเท่าไหร่ว่าคุณมีอะไร ฟีลของคนแบบเติบโตแบบเงียบๆ พลังงานของคุณนะคะ ชีวิตคุณนะ การเงินไม่เคยติด อ่า ไม่เคยขัด ไม่เคยขาด ไม่เคยติด ต่อให้มันจะไม่มีแบบว่าหวือหวามากมาย แต่ว่าชีวิตคุณก็จะดำเนินไปเรื่อยๆ ด้วยความที่คุณเป็นคนสบายๆด้วยแหละ พลังงานของคุณนะคะ เวลาคุณไม่พอใจนะ คุณจะนิ่ง คุณจะนิ่งมาก แล้วถ้าใครสามารถทำให้คุณเดือดโมโหหรือว่า เอ่อ ทำให้คุณของขึ้นได้ คนนั้นถือว่าดวงซวยนะ เพราะว่าเวลาที่คุณโกรธหรือว่า เหลืออดเหลือทนจริงๆอ่ะคำพูดคุณเนี่ย ยิ่งกว่าดาบอีก คือมันคมมาก มันเชือดเฉือนมาก มันทำให้คนที่โดนคุณพูด เอ่อ โดนคุณว่าให้อ่ะ เจียนตายได้สำหรับบางคนที่ภูมิต้านทานต่ำ สำหรับบางคนที่ภูมิต้านทานไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ย เจอคำพูดคุณ เอ่อ เจอคำพูดของคุณนี่ก็คือ เหมือนโดนมีดกรีดหน้าตรงนั้นเลยอะพลังงานของคุณ ฉะนั้นเวลาที่คุณมีประเด็นใดๆกับใครนะคะ ไม่ว่าจะสนิท ไม่สนิทอย่างไรเนี่ย มันมักจะสร้างบาดแผลให้คนที่มีประเด็นกับคุณเสมอ ต่อให้คุณจะติติงในเรื่องที่ถูกก็ตาม คือคนผิดส่วนใหญ่มักไม่สำนึกอะค่ะ ไม่สำนึกแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองผิด แล้วบางคนเนี่ยเวลาที่โดนตำหนิมากๆเนี่ย มาโกรธคุณด้วยนะ ซึ่งคุณเจอกับอะไรอย่างเงี้ยบ่อย พลังงานของคุณนะคะ มันเลยทำให้คุณเลือกที่จะเป็นคนเก็บตัวไง แต่คุณเป็นคนมีเพื่อนนะ มีเพื่อนมีสังคมในแวดวงสายงานที่คุณทำ คุณจะโฟกัสแต่สิ่งที่ที่มันที่มันอ่า ที่มันเป็นเป็นแนวเป็นแนวหรือว่าเป็นเวทาง คุณจะโฟกัสแต่สิ่งที่มันเป็นอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตคุณเท่านั้น อะไรใดๆเรื่องใดหรือใครไม่เกี่ยว คุณไม่สนใจ คุณเป็นคนที่ เอ่อไม่ค่อยอยากสาระชีวิตใคร แต่คุณเป็นคนที่คนอื่นๆชอบสาระชีวิตคุณ ยิ่งคุณเก็บตัว ยิ่งคุณนิ่งๆ ยิ่งคุณไม่อวดไม่โชว์ ยิ่งคุณเป็นคนพูดน้อยเนี่ย มันยิ่งมีคนอยากจะสาระแล้วก็ใส่ใจชีวิตคุณมาก ซึ่งข้อเนี้ยมันทำให้คุณรำคาญ มันทำให้คุณรำคาญ คุณไม่ใช่คนไม่มีอัธยาศัย แต่คุณน่าจะเจอคนประเภทที่แบบ ป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านอะ บ่อย ซึ่งคุณเป็นคนที่บ้านคือพื้นที่ส่วนตัว บ้านคือ safe zone คุณต้องการความสงบ ตัวตนของคุณเนี่ยเป็นคนที่ถ้าคุณอยากคุยคุณคุยเองเลยนะ คุณจะเปิดประเด็นได้เอง แต่ถ้าคุณไม่อยากคุยมาชวนคุณคุย คุณจะรำคาญมาก เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างชอบใช้สมาธิคิดตลอด ในหัวคุณอ่ะอาจนิ่ง คุณภายนอกคุณอาจจะดูนิ่งก็จริง แต่ว่าในหัวคุณอ่ะคิดงานตลอด พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนฉลาดมากนะ แต่ชอบแกล้งโง่ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งของคุณ คุณเป็นนักกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย ดูจากไพ่แล้วมัน ไปในทิศทางนั้น การเป็นคนที่ต้องรักษาความถูกต้องเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ย เหมือนเหมือนได้ผล ตอบกลับหรือว่าผลสะท้อนกลับทั้งสองด้านก็คือได้ทั้งคนรักแล้วก็คนไม่รัก ซึ่งข้อนี้คุณรู้ คุณรู้ตั้งแต่เริ่มแรกแล้ว พลังงานนะคะ แล้วที่สำคัญคุณเป็นคนมีเซนส์นะ มีเซนส์ เซนส์คุณอะค่อนข้างแม่น ตัวตนจริงชอบอยู่คนเดียว ถ้าตอนนี้คุณมีครอบครัวแล้ว คุณก็ชอบทำตัวปลีกวิเวก พลังงานของคุณนะคะ อืม พื้นดวงคุณดีอะเนี่ย ดวงคุณนี่ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา เป็นคนที่น่าจะมีบุญเก่าเยอะค่ะ หมายถึงว่าคำว่าบุญเก่าก็คือเกิดมาในครอบครัวที่มีพร้อมมีครบ คุณเป็นคนที่หัวดีมากอะ เรียนก็เก่ง ทำงานก็โดดเด่น ไม่ว่าคุณจะอยู่ในแวดวงสังคมใด คุณจะโดดเด่นเสมอ นี่คือพื้นดวงของคุณ พลังงานคุณดีนะคะ ฉะนั้นก็ให้รักษามาตรฐานความดีตลอดไป รักษาแบบยาวๆเลย บางคนเพิ่งผ่านการหย่าร้างมา บาง บางคนบางท่านเพิ่งเลิกลากับ กับคนที่เคยเป็นคนรัก ไอ้คำว่าเพิ่งเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพิ่งเลิกกันเร็วๆนี้นะ บางคนเน่ะเลิกมานานแล้ว แต่ความรู้สึกอ่ะ มันก็คือเหมือน เหมือนเมื่อวานอ่ะ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบหวนนึกถึงอดีต หรือว่าเรื่องราวในอดีตที่คุณผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี พลังงานของคุณนะคะ บางท่านนะ หน้าที่การงานโดดเด่นดีหมดทุกอย่าง เป็นคนที่มีแต่คนรู้จัก เป็นคนที่มีแต่คนพูดถึง เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักษาคำพูด บางคนก็โชคดีเกิดมา อ่า เกิดมาจากพื้นฐานครอบครัวที่ค่อนข้างมีความมั่นคง บางท่านก็เพิ่งได้รับมรดกเป็นที่ดินมา แล้วก็ได้เยอะด้วยนะ หรือต่อให้คุณไม่ได้ที่ดินเยอะก็ตามนะ แต่ว่าที่ดินของคุณอะอีกห้าปีอะหรือว่าสิบปีอะราคามันพุ่งแน่นอน ฉะนั้นถ้าคุณไม่ใจร้อนนะคะ เก็บเอาไว้ค่ะ เก็บทิ้งๆเอาไว้ห้าปีสิบปีแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวราคามันจะขึ้น ตอนนี้คุณอาจจะขายได้ไร่ละห้าล้าน อ่ะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ แต่อีกห้าปีสิบปีคุณอาจจะขายได้ไร่ละสิบถึงสิบห้าล้าน มันขึ้นเป็นกี่เท่าอ่ะ สองสามเท่าตัวนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณไม่ใดๆก็เก็บไว้ก่อน อันนี้แนะนำเป็นทริคนะ เพราะว่าการเก็บที่ดินเนี่ยสำหรับท่านที่มีนะคะ มัน มันเป็นอสังหาที่มันไม่มีวันราคาตกอะ่ะ เต็มที่ก็อยู่ตัว ถูกไหมคะ เต็มที่ก็อยู่ตัว ไม่ขึ้น แต่ก็ไม่ลด ก็คือคำว่าอยู่ตัว ยกเว้นว่าที่คุณ คือ คือยิ่งถ้าที่คุณสวยนะ แล้วติดถนนด้วยนะ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงค่ะ มีแต่คนอยากแย่งจับจองพลังงานนะนี่ก็พูดถึงอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังฉะนั้นเป็นคนพื้นดวงดีชีวิตไม่ลำบากค่อนไปทางสุขสบาย ชีวิตไม่เคยจะต้องเจอกับคำว่าลำบากลำบากของคุณก็คือล้มบนฟูกอันนี้เปรียบให้เห็นภาพแต่ลำบากของคนอื่นก็คือล้มใส่พื้นหินแข็งๆซึ่งความเจ็บมันต่างกันแน่นอนคุณล้มบนฟูกคุณมีฟูกรองรับคุณก็นุ่มสปริงตัวแต่คนที่เขาพื้นฐานไม่เท่าคุณเขาล้มบนพื้นแข็งๆเขาก็เจ็บ หัวล้างข้างแตกกระดูกหักอะไรใดๆก็ว่ากันไปเนี่ยเนี่ยแหละมันต่างกันนี่คือพลังงานของคุณนะคะ คุณอ่ะไม่ชอบอะไรที่วุ่นวายนะ ยกเว้นงานเลี้ยง คืองานเลี้ยงมันต้องมีเสียงอ่ะอันนั้นคุณเข้าใจไงเพราะมันเป็นงานเลี้ยงแต่ว่าถ้าให้ ถ้าให้อยู่กับหมายถึงว่าถ้าเป็นเวลาส่วนตัวของคุณอ่ะคุณจะไม่ชอบอะไรที่เอะอะมาเทิงมากเป็นคนรักความสงบอะค่ะ เวลาว่างก็ชอบอยู่กับตัวเองทำสมาธิอ่านหนังสืออ่ะ บางคนก็อาจจะหากิจกรรมอะไรทำบางคนก็ ออกกำลังกายอะไรที่มันเป็นความสงบที่เราสามารถสร้างได้ได้ด้วยตนเองอ่ะคุณจะชอบอะไรที่มันเป็นแบบนั้นมากกว่าพลังงานของคุณนะคะ อืม ไพ่สำรับนี้ดูยากนะทุกคน ดูยากแต่ก็แต่ก็ดูได้อืมคุณเป็นคนใจดีนะ เบื้องหลังความเงียบเบื้องหลังความนิ่งนะคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีแต่คุณน่ะเป็นคนด้วยความที่คุณฉลาดนะคะคุณจะเลือกแสดงออกถึงความใจดีให้กับคนที่คุณสัมผัสได้ด้วยเซนส์ด้วยความรู้สึกของคุณนะว่าคนเนี้ยควรได้รับแล้วคนนี้ไม่ควรได้รับ บางคนน่ะคุณสอนด้วย สอนคือคุณพูดให้คิดนะคะซึ่งถ้าเจอคนที่เขาทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วเขาก็ขอบคุณคุณนะเขาเปิดรับ ชื่นชมศรัทธาคุณเลยยกให้คุณเป็นอาจารย์เลย แต่สำหรับคนที่มั่นอกมั่นใจว่าฉันมีดีฉันเก่งฉันไม่โง่อะไรอย่างเงี้ยคนพวกนี้คือคนที่เป็นน้ำเต็มแก้วเวลาคุณเจอคนพวกเนี้ย คือบางครั้งอ่ะการพูดคุยอ่ะมันทำให้คุณรู้ได้เลยนะว่าคนคนนี้เป็นคนยังไง คือคือเซนส์คุณมันขนาดนั้นแล้วแล้วบวกกับความรู้สติปัญญาการสั่งสมความรู้ที่คุณมีนะคะข้อดีคือเป็นคนใฝ่รู้เป็นคนที่ชอบอะไรที่เกี่ยวกับตำรับตำรา ถ้าคุณชอบในศาสตร์ใดเป็นพิเศษคุณก็ตั้งใจศึกษาจนแตกฉาน บางทีคุณแตกฉานแขนงนี้คุณก็ไปเรียนเพิ่มอีกแขนงหนึ่งเนี่ยคือ คือมันเหมือนกับว่าคุณไม่หยุดที่จะเพิ่มพูนความรู้ให้ตัวเอง มันเลยทำให้คุณค่อนข้างรู้เยอะแล้วรู้จริงด้วยพลังงานของคุณนะคะ แล้วบวกกับความที่เป็นคน หัวดีหัวไว มีเซนส์อีกมันเลยทำให้คุณไปได้เร็วกว่าคนอื่นเขา การที่คุณมีสิ่งติดตัวดีๆมา คือคุณก็รู้ตัวนะว่าคุณเป็นคนโชคดี ฉะนั้นคุณมักจะไม่ค่อยรังแกหรือเอาเปรียบใคร วงเล็บถ้าไม่จำเป็น ต้องมีวงเล็บอะ เพราะว่าคุณยังยังอยู่ในเพศของฆราวาส ต่อให้ลึกๆคุณคิดอยากบวช หรือบางท่านเคยบวชมาแล้ว แต่ด้วยภาระหน้าที่นะคะ ด้วย ด้วยความเป็นมนุษย์ที่ยังต้องอยู่ในสถานะนี้ บางคนก็ยังมีห่วง ในเรื่องนั้นเรื่องโน้นเรื่องนี้ บางคนก็ยังไม่อยากที่จะปล่อยทางนี้ไป อยากจะใช้ชีวิตในรูปแบบนี้ มัน มันจะได้ไม่ต้องระวังอะไรใดๆมากมายอย่างเงี้ย ฉะนั้นอ่ะ มันเลยทำให้คุณเหมือน เหมือนเป็นคนที่ถ้าสามารถช่วยเหลือจุนเจือใดๆกับใครได้นะ คุณจะทำ อันนี้คือข้อดีของคุณนะ พลังงาน คุณเป็นคนใจดีค่ะ เป็นคนนิสัยดีเลย ต่อให้ภายนอกจะดูนิ่งอ่ะ แต่มันเป็นความนิ่งที่แบบว่าเป็น เป็นความนิ่งแบบสุขุมอ่ะ ตัวตนของคุณอ่ะ มันเป็นฟีลของคนที่เหมือนกับเป็น เป็นผู้รู้อะค่ะ เป็นคนที่คนอื่นต้องเคารพศรัทธา เอ่อ ในตัวคุณอย่างเงี้ย คุณไม่ใช่คนที่แบบเอะอะมาเทิงวงเล็บเวลาที่อยู่กับเพื่อน เวลาที่สังสรรค์ปาร์ตี้ hang out อ่ะ คุณก็จะเป็นอีกสไตล์นึง อันนี้คือตัวตนของคุณนะคะ แต่ถ้าเป็นภาพรวมอ่ะ คุณก็ คุณก็เหมือนเด็กเนิร์ดอ่ะ อ่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบ แต่คุณเป็นเด็กเนิร์ดที่แบบว่าสามารถสังสรรค์ได้ มันต้องขึ้นอยู่กับโหมด โหมดว่าขณะนั้นคุณอยู่ในสถานการณ์หรือว่าสถานที่อะไร เช่นใด ใดๆอะไรอย่างเงี้ย พลังงานของคุณนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็เป็นคนดีนะ เป็นคนนิสัยดี เป็นคนจิตใจดี อืม คุณน่าจะเป็นครูนะคะ เป็นครูหรือว่าเป็นคนที่แตกฉานในศาสตร์แขนงด้านใดด้านหนึ่ง ไพ่คุณขึ้น Justice ใบแรกเนี่ย คุณสามารถเรียนสายกฎหมายก็ได้ รับราชการก็ได้ ธุรกิจส่วนตัวก็ได้ เป็นสถาปนิกวิศวกร งานออกแบบ นั่นนู่นนี่ได้หมดพลังงาน บวกกับไหวพริบที่คุณมีไพ่ใบที่สิบปิดที่ Ace of Ace of Wands เนี่ย คุณ คุณเป็นคนเรียนเก่งมาก สมัยเรียนคุณเคยได้เกียรตินิยม ต่อให้ไม่ได้คุณก็ คุณก็เก่งอ่ะ คุณติดหนึ่งในห้าเลยแหละ ถ้าให้ ถ้าให้เทียบให้วัดนะคะ หมอการไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้เขาวัดผลแบบใดนะ แต่ว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะฉลาดมาก เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์แบบต้องเพ่งอ่ะ หมายถึงว่าต้อง ต้องดูให้ ให้ออกอ่ะ ว่านั่นอ่ะ คือ คือสไตล์การจีบอะไรใดๆของคุณอ่ะ คือคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่ดูเหมือน เขาเรียกว่าอะไรเดีย คือไม่ใช่คนที่แบบแสดง เอ่อ แสดงออกถึง คือเสน่ห์ในตัวคุณเนี่ย มัน มันเหมือนกับว่า มันจะแฝงมาในรูปแบบของ ของการเป็นคน เออ จะใช้คำว่าอะไรดีอะ คือเอาเป็นว่ามันเป็นด้านดีแล้วกัน อ่ะ ให้พูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ คือความเป็นตัวตนของคุณเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรดี เป็นคนที่เข้าใจโลก เข้าใจชีวิต เข้าใจความเป็นจริง แล้วก็เป็นคนที่มันคือมันมันบวกบวกกับการที่คุณเป็นคนสบายๆนะ ไม่ได้อะไรใดๆมากมายเนี่ย มันเลยทำให้ชีวิตคุณอะค่อนข้างง่าย เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่างานที่คุณต้องทำอะมันเครียด พอหมดเวลางานเนี่ย คุณอะเป็นคนที่แทบไม่เอาเรื่องงาน หรือว่าไม่เอาปัญหาในที่ทำงานกลับมาบ้านนะ คุณจะเอางานไว้ที่ที่นั่นพอ ยกเว้นงานด่วน ยกเว้นงานที่มันจะต้องแบบ มันเร่งจริงๆ อันนั้นอะคุณถึงจะนำกลับ เพราะคุณรู้ว่าถ้าคุณถ้าคุณไม่แบ่งเวลาให้ตัวตนของคุณนะคะ ถ้าคุณเอาเวลางานกับเวลาส่วนตัวรวมกันหมดชีวิตคุณจะไม่มีคำว่าส่วนตัวเลย จะไม่มีคำว่า private เลย ฉะนั้นคุณก็เลยพยายามที่จะไม่เอางานมาปนกับชีวิตส่วนตัว ฟังดูเหมือนยุ่งนะ แต่ว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่ไม่ค่อยที่จะสมหวังในเรื่องความรัก เพราะว่ามันมีไพ่ใบหนึ่งที่ขึ้นชัดมากว่าคุณเป็นคนที่ ถ้ามีรักคุณมักจะมีทุกข์อ่ะ คุณมักจะไปผูกจิตผูกใจหรือว่ามักจะไป เอ่อ ผูกพันกับคนที่ คนที่ไม่ควรรักอะค่ะ มันเลยทำให้คุณ มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือดวงเราไม่เหมาะที่จะมีคู่ ทั้งๆที่คุณดูเป็นคนมีพร้อมนะ พลังงานถามว่าคุณซีเรียสไหมไม่หรอก เพียงแต่ว่า บางทีชีวิตคุณก็ต้องการสีสันอะบางครั้งบางเวลาคุณก็ต้องการใครสักคนที่ที่จะมาเติมเต็ม ในส่วนที่มันขาด แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ คือถ้าคนไม่รู้อะจะมองว่าคุณทำตัวแปลก ดูจากการที่ไม่ค่อยเข้าสังคมไม่สุงสิงกับเพื่อนบ้านอะไรใดๆสักเท่าไหร่เงี้ยแล้วยิ่งถ้าเป็นเพื่อนบ้านที่เป็นประเภทใส่ใจแล้วสาระเยอะๆเนี่ย คุณจะพยายามหลีกเลี่ยงเลย เพราะคุณไม่ชอบคนประเภทนี้ แต่ดวงคุณมักจะไปเจอคนประเภทนี้ คุณไม่ชอบอะไรคุณมักจะเจอสิ่งนั้น คุณไม่อยากได้อะไรคุณก็มักจะได้สิ่งนั้น เนี่ย มันเลยทำให้ชีวิตคุณ เหมือนกับว่าคุณจะคุณจะไม่พยายามบอกตัวเองว่าฉันต้องได้สิ่งนี้ ฉันต้องได้อย่างนี้ เพราะว่าเวลาที่คุณอยากได้อะไรเนี่ย คุณมักจะได้สิ่งที่คุณไม่ต้องการ ในทุกเรื่อง พลังงานของคุณนะคะ อืม คุณเป็นคนใจแข็งนะ ถ้าได้โกรธ ถ้าได้เกลียด ถ้าได้ตัดใครเนี่ย คุณสามารถ ตัดออกได้แบบไม่เหลือเยื่อใยอะ พลังงานของคุณนะคะ อืม ดวงคนโสด การที่คุณเป็นแบบเนี้ย มันทำให้มีคนอื่นๆน่ะอยากจะใส่ใจชีวิตคุณเยอะมาก แล้วคนเหล่านั้นก็อยู่รอบๆตัวคุณ เพื่อนร่วมงาน ญาติพี่น้อง คือคุณเล่นโซเชียลนะ แต่คุณไม่ค่อยอะไรใดๆกับโซเชียลมากมาย คือไม่รู้ทุกเรื่องของคุณในโซเชียลอะ รู้เท่าที่คุณโพสต์ รู้เท่าที่คุณสื่อสาร แต่ว่าชีวิตในแต่ละวันอะคุณเป็นคนที่ทำ คุณอะจะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ชอบทำงาน งานงานงานแล้วก็งาน มันเหมือนคุณมีความสุขอะ พลังงานนะคะ แล้วยิ่งคุณเป็นคนแบบนี้นะ มันยิ่งทำให้มีคนที่อยากจะมาพยายามที่จะมาสนิทอะค่ะ ตีซีอะ พยายามที่จะเข้าหาเข้าถึง แต่คุณก็มีการวางตัวที่ดี ซึ่งถามว่าคุณรู้ไหม คุณรู้ คุณถึงพยายามเลี่ยงไง เลี่ยงคนที่คุณสัมผัสได้ว่าพวกเนี้ยปากมากอะขออนุญาตนะคะ คือแบบว่า พูดไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย รู้จริงหรือไม่รู้ มีข้อมูลหรือไม่มีก็พูดไปเรื่อย พูดเอามัน คุณจะเจอกับคนแบบเนี้ยเยอะพลังงาน คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะ จริงๆดูพลังงานไม่น่าจะโสด แต่คุณน่ะโสด ดวงมีคู่ยากค่ะ ดวงมักจะได้อะไรที่แบบไม่ใช่ความต้องการอะได้เพราะจำเป็น ได้เพราะโดน เอ่อ จัดหาให้ จัดสรรให้ ได้เพราะไม่ได้เลือก ฟีลอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คุณขออยู่กับตัวเองดีกว่า พลังงานของคุณนะคะ ดวงดีนะ ดวงดีมาก เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตสูง ถ้าตัดความรักออกไป ถ้าไม่ซีเรียสนะ ถ้าไม่แบบ คือบางคนก็ต้องการอันนี้ก็เข้าใจ แต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรู้ว่าดวงตัวเองอะเหมาะหรือไม่เหมาะกับอะไร ด้วยความที่คุณแตกฉานในเรื่องของสมาธิด้วยแหละ ด้วยความที่คุณมีเซนส์ด้วยแหละ ด้วยความที่คุณเหมือนมี มีอะไรพิเศษในตัว มันเลยทำให้คุณเข้าใจว่า เออ ดวงเราคงไม่เหมาะกับการที่จะมีความรัก ทั้งๆที่คุณอะเนื้อหอมนะ เอาจริง ในบรรดาคนที่ใส่ใจนะคะ มันก็มีคนที่แบบ อยากจะ เป็นมากกว่าเพื่อนกับกับคุณอะแต่ด้วยความที่คุณค่อนข้างเป็นคน introvert นะ ถ้าดูจากไพ่เนี่ย มันเลยทำให้คุณไม่อยากที่จะเปิดใจ คุณมองว่าเสียเวลา ยิ่งถ้าเป็นใครที่เข้ามาวับแรกคุณเห็นแล้วไม่ถูกโฉลก ไม่ถูกชะตานะ คุณไม่คุย คุณไม่แม้กระทั่งจะรู้จักอะเต็มที่คุณก็แค่แบบยิ้มทักทายปกติ พูดคุยคำสองคำอะไรอย่างเงี้ย เพื่อมารยาทอะค่ะ ไม่ถึงขั้นแบบตึงไม่คุยกับใครเลย พลังงานของคุณนะ ซึ่งมันก็ทำให้คนที่อยากจะเข้ามาเข้าไม่ถึงสักที บางคนก็ถอดใจไปเองอะบางคนก็แบบ เออ จีบคุณไม่ได้หรอก คุณโคตรจีบยากเลย ก็ถอดใจไปจีบคนอื่นอะมันก็ทำให้คุณแบบ อืม เนี่ย เห็นไหม ความอดทนยังไม่มีเลย จะ จะคิดมาจีบคุณเหรอ ความอดทน ความพยายามต้องขั้นสูงขั้นสุด เพราะว่าคุณน่ะค่อนข้างเป็นคนที่ชอบ ไม่ถึงขั้นชอบอะ แต่คุณเป็นคนที่ มันต้องมีความพยายามสิ ในทุกเรื่องกว่าที่คนเราจะได้สิ่งใดมา อันนี้คือหลักคิดของคุณนะคะ พลังงาน มีคนใส่ใจชีวิตคุณนะ มีคนอยากจะรู้ รู้ความเป็นตัวตนของคุณอะแล้วหนึ่งในคนที่ใส่ใจเนี่ย ก็เหมือนจะชอบคุณด้วยนะคะ พลังงาน คือคุณนิ่งมากอะนิ่งจนทำให้อีกฝั่งอะอ่านคุณไม่ออก พลังงานนะคะ คนคนนี้เป็นใคร ดูจากไพ่นะ เป็นคนวันพฤหัสนะคะ ราศีกัน ราศีตุล พฤหัสกันตุล แล้วก็คนวันอังคาร วันพฤหัสกับวันอังคาร ราศีกัน ราศีตุลเนี่ย ใส่ใจชีวิตคุณมาก คือ อยากสนิทกับคุณมากกว่าแค่คนรู้จักอะแต่คุณดูเป็นคนปิดกั้น พลังงาน อืม คุณไม่ชอบคนนิสัยเด็กอะเพราะคุณค่อนข้างเป็นคนมีวุฒิภาวะ แสดงว่าสองคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือต่อให้อายุไม่ใช่ประเด็นนะ แต่นิสัยส่วนตัวมันอาจจะทำให้คุณสัมผัสได้ว่า ไม่ควรจะเสียเวลากับคนที่โตแต่ตัว พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนฉลาดนะ ฉลาดมากอะ แล้วความฉลาดที่คุณมีและเป็นเนี่ย คือ ถ้าจะให้คุณเป็นคนซิกแซก คุณก็ทำไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณเป็นคนที่รักความถูกต้อง คุณเป็นคนที่เอา เอาหรือว่ายึดหลักความถูกต้องเป็นหลัก ก็อย่างที่บอกอะค่ะ จะสอนคนอื่นได้ ตัวเองก็ต้อง ต้องมีดีก่อน ตัวเองต้องทำ ทำตัวเองให้ดูเป็นแบบอย่างก่อน บางครั้งบางคนเนี่ย โดยเฉพาะคนในชีวิตนะ ไม่จำเป็นต้องสอนอะแค่ทำชีวิตคุณอะให้เห็นเป็นแบบอย่าง ให้คนรุ่นหลังเห็น ให้บริวารเห็น ให้ลูกให้หลานเห็นเงี้ย มันก็ทำให้คนในสายเลือดคุณอะซึมซับได้ว่าเออเนี่ย คุณ คุณทำให้เห็นแล้วว่าเนี่ย เออ เขาเรียกว่าอะไรดี คือบางที บางทีแนวคิดของชีวิตก็ไม่จำเป็นต้องพูด แต่การพูดมันก็ดีที่สุด นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เป็นคนวันอาทิตย์นะ วันอาทิตย์ วันอังคาร วันพฤหัส ราศีตุล ราศีกัน พลังงาน คุณมีดีอ่ะ คุณมีดีเยอะ เป็นคนที่พื้นดวงดีมาก คุณเป็นคนพื้นดวงดีมาก แต่สิ่งเดียวที่คุณขาดนะ คือเรื่องความรัก มองว่าดวงคุณมีคู่ยาก แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มา พลังงานนะคะ คุณเป็นคนที่มีคนพูดถึงเยอะนะ แล้วในบรรดาของคนที่พูดถึงเนี่ย มันก็มีทั้งคนที่เป็นป้าข้างบ้าน ลุงข้างบ้าน แล้วมันก็มีทั้งคนที่เป็นคนที่ไม่อยากเป็นแค่คนรู้จัก พยายามอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณ แต่ด้วยความที่คุณค่อนข้างเป็นคนที่ดูนิ่งเงียบเก็บตัว ไม่ค่อยเปิดโอกาสให้ใครอะไรใดๆง่ายๆ ต่อให้จะขอมาเป็นเพื่อนกับคุณใน Facebook ก็ตามเนี่ย คุณก็จะ คือบางคนอ่ะทักแชทมาจีบคุณเลยนะ ทำเป็นทักผิดเงี้ย แต่คุณก็ไม่คุยอ่ะ บางคนคุณบล็อกไปเลย คือตัดปัญหาก็คือบล็อกไปเลย แล้วยิ่งถ้าใครที่คุณสัมผัสได้ว่าเป็นมิจฉาชีพแน่เงี้ย คุณไม่เสียเวลาเลย ฉะนั้นคุณค่อนข้างเป็นคนที่คิดเยอะ เป็นคนที่ไม่ประมาทในเรื่องของการดำรงชีวิต เป็นคนที่ค่อนข้างเลือก เพราะคุณรู้ว่าคุณมีสิทธิ์เลือก ฉะนั้นถ้าในจังหวะที่มีคนเข้ามา ถ้าคุณสัมผัสได้ด้วยเซนส์ด้วยไหวพริบที่คุณมีนะคะ คุณก็ไม่เสียเวลา นี่แหละคือความเจ๋งของคุณ คุณจะไม่เสียเวลากับใครหรืออะไรที่คุณดูแล้วไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีอะ เข้ามาเป็นปัญหาเขาก็เรียกคู่แบบเจ้ากรรมนายเวร ฉะนั้นคุณจะไปเสียเวลาคบคู่ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรทำไม ในเมื่อคุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันไปไม่รอด บางคนอาจจะ คุยแก้ เอ่อ คุยแก้เหงา แต่ว่าคุณน่ะไม่ คุณจะไม่มีความคิดที่จะถ่วงใครไว้ในชีวิต เพราะคุณมองว่ามันเป็นกรรม มันเหมือนไปหลอก ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม ฉะนั้นคุณก็ไม่เสียเวลา มันเลยทำให้คุณดูเป็นคนที่ค่อนข้างหยิ่งเข้าถึงยาก ซึ่งข้อนี้คุณรู้ดี บวกกับความเป็นคนพูดตรง ถ้าคุณได้พูดว่าใครเนี่ย ก็คือนั่นคือคุณสุดนะ เพราะว่าปกติคุณก็ไม่อะไรใดๆกับใคร แต่ด้วย นิสัยของมนุษย์นะคะ แล้วมนุษย์ประเภทที่มันมันเป็นประเภทสาระใส่ใจคนอื่นเนี่ย มันมีอยู่เยอะในสังคมไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าส่วนตัวเงี้ย มันเลยทำให้คุณบางครั้งคุณก็เลี่ยงไม่ได้ บางคนเนี่ยก็ต้องโดนคุณบ้าง ซึ่งคุณก็ไม่อยากร้ายนะ คุณเป็นคนที่ร้ายนิ่งๆนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ ใช้คำพูดเชื่อเฉือนได้เก่ง อาจจะไม่หยาบแต่มันเจ็บสำหรับคนที่ฟัง ก็ประมาณนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าให้คุณรู้ตัวนะ ว่าต่อให้คุณจะดูแปลกแตกต่างในสังคมแค่ไหน แต่คุณก็ยังดูมีเสน่ห์ ด้วยความที่คุณเป็นคนพื้นดวงดี คุณเป็นคนมีวาสนานะ แต่ความรักเนี่ยมันน่าจะมาช้าถ้าดูจากไพ่นะคะ ฉะนั้นถ้าคุณรู้แล้วว่าดวงคุณเนี่ยยังไงก็มีคู่แหละ เพียงแต่ว่ามันยังไม่มาช่วงเนี้ยก็ไม่ต้องไปเสียเวลา อันเนี้ยคุณคิดถูก ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าคลิปเนี่ย ไพ่ท่านเปิดเพื่อให้คุณรู้ความเป็นไปของคุณ ฉะนั้นให้คุณพยายามรักษามาตรฐานของความถูกต้องเอาไว้ อย่าลดมาตรฐานตัวเอง ส่วนสิ่งใดเรื่องไหนที่มันตึงเกินไปก็หย่อนบ้าง อย่างเช่นเรื่องของทิฐิ เรื่องของความใจแข็ง เรื่องของความ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องของความตรง บางครั้งคุณก็ต้องต้องหย่อนบ้าง เพื่อให้บรรยากาศ เอ่อ หรือว่าคนรอบข้างไม่รู้สึกอึดอัดกับคุณมากเกินไป ก็ประมาณนี้นะคะ คุณเป็นคนโชคดีนะ เป็นคนดวงดี แล้วก็ เหมือนคนหายากอะ่ะ มันเลยทำให้คนวันอาทิตย์ วันอังคาร วันพฤหัสนะคะ ราศีตุล ราศีกันเนี่ย ค่อนข้างสนใจในความเป็นตัวตนของคุณ บุญรักษานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ